How to วาดดาบโยรุง่ายๆ อันดับแรก you ต้องมีกระดาษแบบนี้ จะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ and you will ทำแบบนี้ โอเคนะ you will ทำแบบนี้ and you will บินทำให้มันสูงขึ้น เออ สูงขึ้น แบบนี้ อายุจะเอาเท่าไหร่ ตามที่ you ต้องการเลย and you will ทำแบบนี้ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้ว you ก็ต้องแบบทำให้ตรงนี้มันออกโค้งๆโอ้ชิต ยางลบมาด่วนๆเลย แบบนี้ อ่า เห็นไหม เห็นไหม มันก็วาดง่ายๆ หมดเวร แล้วตรงนี้เนี่ย เราก็แบบ ไม้บรรทัดก็มีจะขีดธรรมดาทำไมเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ไว้ตรงนี้ แล้วก็ อ่าแบบโครงดาบโยรุ แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบนี้ อ่า ที่ทุกคนชอบบอกว่ามันเท่ๆ เออ แล้วคนจะถามว่าดาบโยรุบ้านเองสิเป็นแบบนี้ โคโคคุตะโยรุ อ่ะ แล้วเราก็แบบ ขีดเส้นแบบนี้ ตรงนี้ นี่ ตรงประมาณตรงนี้ อ่ะ แค่นี้ครับ แค่นี้แหละครับ แล้วก็ลากขึ้นมาข้างบนเพิ่มนิดหน่อย อ่า แบบอยากให้มันสูงนิดหน่อย อ่ะ แล้วเราก็เริ่มวาด ตรงนี้ก็เป็นข้างบน ตรงนี้ก็เป็นข้างล่าง ข้างล่าง แล้วก็ข้าง ตรงนี้ต้องเป็นข้างบนนะ เออ วาดผิด แล้วเราก็ต้องทำแบบนี้ นี้ ขีดแบบนี้ แล้วก็เอาให้มันสูงขึ้น เพราะว่าดาบโยรุก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน แบบนี้ อันนี้อาจจะไม่เหมือนมาก แต่ก็อาจจะเหมือนอยู่แหละ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอเค เราก็วาดแบบนี้ แบบนี้ ทำข้างล่างให้มันตรงกัน มันจะได้เหมือนกัน แล้วก็ขีดตรงนี้ แบบนี้ ขีดข้างล่าง วาดวงกลมสองเม็ด แล้วก็วาดวงกลมตรงนี้สองเม็ด แล้วก็ปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วยลูกกลมๆหนึ่งเม็ด แล้วก็วาดแบบนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แค่นี้ แค่นี้ และก็ระบายสีซะ แค่เนี้ย แล้วก็ระบายสีซะ แค่เนี้ย ฮ่า